สวัสดีครับ เส้นทางพุทธในวันนี้ขอนำเสนอประวัติพุทธศาสนาในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมจะนำเสนอไปในตามไทม์ไลน์นะครับ ซึ่งการ เผยแพร่พุทธศาสนาในประเทศญี่ปุ่นนั้น ก็จะ นำเสนอไป ในตามยุค เกี่ยวกับ ยุคต่างๆของอ้างอิงตามประวัติศาสตร์ ของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าผมได้ ใน episode ก่อนๆนะครับ ผมได้แนะนำ การเผยแพร่พุทธศาสนาเริ่มตั้งแต่ การ เริ่มกำเนิดพุทธศาสนาตั้งแต่ในประเทศอินเดียเนปาลแล้วนะครับ แล้วก็ได้ เล่าให้ฟังถึง การเผยแพร่พุทธศาสนาจากอินเดียผ่านมาทางประเทศจีน และสุดท้ายก็ จะ มาจบที่ประเทศญี่ปุ่นดังนี้นะครับ ซึ่ง หลังจากนี้ ไปเนี่ยผมก็จะ ค่อยๆเล่าไปใน episode ต่างๆ หลังจากนี้ต่อไปนะครับว่า หลังจากพุทธศาสนาได้เผยแพร่มาจากต้นกำเนิดคือประเทศอินเดียแล้วเนี่ย พุทธศาสนาแพร่เข้ามาทางประเทศญี่ปุ่นได้อย่างไรนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ผมต้องเท้าความของประเทศญี่ปุ่นก่อนนะครับว่า ตั้งแต่อดีตมาเนี่ย ชาวญี่ปุ่นนั้นเนี่ยเขามีความคิดหรือว่ามี แนวการยึดถือและขนบธรรมเนียมประเพณีเกี่ยวกับความเชื่อในบรรพบุรุษของตนเองนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ในชาวญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยโบราณนั้นเนี่ยเขา มีความ ยึดถือหรือว่ามีความเชื่อว่า ในบรรพบุรุษของชาวญี่ปุ่นนั้นเนี่ยกำเนิดมาจากลูกพระอาทิตย์นะครับ บรรพบุรุษของเขานั้น ถูกกำเนิดหรือว่ามีบรรพบุรุษมาจากเทพองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าชื่อว่าเทพ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือเทพ อามาเทระสึนะครับ โอมิคามินั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกาให้ชัดเจนขึ้นนะครับ หรือว่าเป็นเทพเจ้านะครับ แห่งพระอาทิตย์นั่นเองนะครับคำว่าคามินะครับ คามิในภาษาญี่ปุ่นนั้นแปลว่า เหมือนเป็นเทพเจ้านั่นเองนะครับ หรือว่าเทพอมาเทระสึนั่นเองนะครับ หรือเทพสุริยะเทวีนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อดั้งเดิมของศาสนาชินโตนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าอีกต่อไปใน episode ต่อๆไปนะครับว่า ในแง่ของศาสนาชินโตนั้นมี ต้นกำเนิดหรือว่าเป็นความเป็นมาอย่างไรนะครับ ซึ่งเทพอมาเทระสึเนี่ยเป็นตัวแทนแห่ง ดวงอาทิตย์นั่นเอง แล้วก็เป็นตัวแทนแห่งแสงสว่างนะครับ ซึ่งจากในต้นกำเนิดของความเชื่อหรือศาสนาในญี่ปุ่นนั้น ชาวญี่ปุ่นเนี่ยนับถือชินโตมาก่อนนะครับ แล้วจึงนับถือศาสนาพุทธในภายหลังนั่นเองนะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะครับ ซึ่งจากการนับถือของเทพเจ้า โดยเฉพาะเทพเจ้าแห่ง ดวงอาทิตย์นั้นนะ ต่อมาเนี่ยมีความเชื่อว่าเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นั้น เป็นเทพผู้ให้กำเนิดเทพเจ้าอื่นๆตามมา แล้วก็สืบต่อมาจนถึง พระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งพระมหากษัตริย์องค์แรกของชาวญี่ปุ่นนั้นนะ ก็ถ้านับตามประวัติศาสตร์ก็คือกษัตริย์จิมมูนะครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนั้นนะก็ถือว่าเป็นปฐมกษัตริย์ของชาวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งอันนี้เราถ้าประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะอ้างอิงจากคัมภีร์นะครับโคจิกินะครับ ซึ่งในที่เป็นคัมภีร์ที่ซึ่ง เกิดขึ้นในสมัยนารานะครับ ซึ่งตามคัมภีร์โคจิกิในศตวรรษที่ 8 หรือสมัยนารานั้น ได้กล่าวว่าทุกสรรพสิ่งนั้นถูกสร้างโดยเทพสององค์นะครับ คืออิซานางิและอิซานามินะครับ ซึ่งเทพอิซานางินั้นเป็นผู้ให้กำเนิด เทพเจ้าอามาเทระสึนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งดวงอาทิตย์และแสงสว่างนะครับ ซึ่งเทพเจ้าอามาเทระสึก็คือเป็นเทพเจ้าที่เป็นบรรพบุรุษของชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ โดยตาม คัมภีร์โคจิกินั้น เทพอามาเทระสึเนี่ยได้ส่งหลานชายคือนินิกิโน มิโคโตะนะครับลงมาที่เกาะญี่ปุ่นเพื่อหว่านเมล็ดข้าว และต่อมาได้สมรสกับโคโนฮานะซากุยะนะครับฮิเมะเป็นธิดาของเทพแห่งขุนเขา แล้วก็หลังจากนั้นนะก็ได้สืบเผ่าพงศ์ต่อมาอีก 3 รุ่นจนถึงกษัตริย์จิมมูนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่กล่าวไปนะครับ ปฐมกษัตริย์แห่ง ญี่ปุ่นนั้นคือกษัตริย์จิมมูนั่นเอง หรือ ราชวงศ์แรกของญี่ปุ่นนั้นก็คือราชวงศ์ยามาโตะนะครับ หรือยามาโตะ Dynasty ซึ่งราชวงศ์ยามาโตะนั้นก็คือเป็นปฐมราชวงศ์ของญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ <coughs> ถือว่า ตามประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะครับ ก็ชาวญี่ปุ่นนั้นถือว่าตนเองเนี่ยได้กำเนิด มาจาก เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ธงญี่ปุ่นนั้นก็เลยเป็นสัญลักษณ์แห่งดวงอาทิตย์นะครับ ถ้าลองสังเกตดูก็คือเราจะพบว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็น ธงที่เป็นมีดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางถูกไหมครับ แล้วก็ ประเทศญี่ปุ่นนั้นก็จะนับว่า เป็นประเทศที่อยู่ตะวันออกสุดเลย ถ้าดูตามแผนที่โลกนะครับ ประเทศญี่ปุ่นก็จะเขาก็จะเชื่อว่าดวงอาทิตย์นั่นนะขึ้นที่ประเทศเขาเป็นประเทศแรก เพราะเขาอยู่ทางตะวันออกที่สุดเลยนะครับ เขาก็มีความเชื่อเช่นนั้นนะครับ ถ้าเราดูตามไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 3 ยุค ก็คือยุคโบราณ ยุคกลาง แล้วก็ยุคสมัยใหม่นะครับ ในวันนี้ผมก็จะควบเรื่องของยุคสมัยของประเทศญี่ปุ่นไปด้วยเลย เพราะว่าจะอ้างอิง <coughs> การเผยแพร่พุทธศาสนาในประเทศญี่ปุ่นนั้น จะต้องอ้างอิงถึงการประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นไปด้วยเลยนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ก็จะเริ่มจากยุคโบราณก่อนนะครับ เริ่มจากยุคหินนะครับก็คือในช่วงยุคประมาณ 14,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มจาก เป็นมนุษย์กลุ่มแรกเลยที่ อพยพเข้ามาในเกาะญี่ปุ่นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยคาดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมี มนุษย์ที่เริ่มอพยพเข้ามาในเกาะญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อประมาณ 100,000 ปีมาแล้วนะครับหรือสมัยยุคหินเลยก็คือ ยุคเพลิโอลิธิกนะครับ ช่วงนั้น จริงๆญี่ปุ่นยังอยู่เป็นทวีป ยังเป็นแผ่นดินที่ติดอยู่กับทวีปเอเชียอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงจะแยกออกมาเป็นเกาะนะครับ ตอนนั้นก็เริ่มมีมนุษย์อาศัยอยู่แล้วนะครับ จนกระทั่งเมื่อประมาณ 30,000 กว่าปีก่อนก็เริ่มมีวัฒนธรรมเกิดขึ้นนะครับ เริ่มทำเอาหินมาทำเป็นอาวุธเป็นมีดแล้วก็เพื่อเอาไว้ใช้ล่าสัตว์นะครับ ซึ่งอารยธรรมต่างๆเนี่ยก็เป็นไปได้ว่ามาจาก2เส้นทางก็คือมาจากทางแผ่นดินใหญ่ก็คือมาทางจีนหรือเกาหลีนะครับหรืออีกส่วนหนึ่งก็คาดว่ามาจากทางใต้ของประเทศจีน แล้วก็เข้ามาทางตอนใต้ของหมู่เกาะริวกิวหรือว่า จังหวัดโอกินาวาในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ส่วนที่เราคุ้นเคยก็คือชาวไอนุ <coughs> ที่เราคุ้นเคยกันที่ว่าเวลาเราไปเที่ยวที่เกาะฮอกไกโดแล้วเรา เห็นรูปปั้นหรือไม้แกะสลักของชาวไอนุนั่นอันนั้นนั่นคือเป็นชาวพื้นเมือง ก่อนของเกาะฮอกไกโดนั้น อันนั้นก็ เป็นชาวพื้นเมืองอีกกลุ่มหนึ่งที่หลังจากนั้นเนี่ยก็คือถูกเผ่าอื่นๆนั้น ผลักดันให้ถอยร่นไปในบริเวณเกาะฮอกไกโดนั่นเองนะครับที่อยู่ทางตอนเหนือนะครับ ต่อมานะครับก็เข้าสู่ยุคโจมงนะครับ ยุคโจมงก็คือเป็นยุคที่อยู่ระหว่างช่วงปี 14,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชจนถึงประมาณ 400 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะครับ ยุคนั้นจะเรียกว่าเป็นสมัยโจมงนะครับ สมัยโจมงเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่าเริ่มมีการปั้นเครื่องปั้นดินเผาเพิ่มขึ้นมานะครับ ช่วงนั้นก็จะมีการพัฒนาการทำเครื่องปั้นดินเผาเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการใช้ประดิษฐ์อาวุธล่าสัตว์ก็คือมีการใช้ คันธนูและลูกธนูขึ้นมานะครับ ช่วงนั้นก็เริ่มมีการเกิดศาสนาชินโตขึ้นมานะครับ ศาสนาชินโตนั้นคืออะไรนะครับ ศาสนาชินโตนั้นก็คือสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีรูปเคารพบูชาอะไรนะครับ คนญี่ปุ่นสมัยนั้นเนี่ยอยู่กับธรรมชาตินะครับถูกไหมครับคนสมัยนั้นอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ แม่น้ำ ดินหินสัตว์สิ่งของต่างๆนะครับ โดยเฉพาะต้นไม้ภูเขาอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยนำสิ่งที่อยู่เป็นตามธรรมชาติเนี่ย เป็น สิ่งที่ว่าเป็นสิ่งเหนือมนุษย์เป็นบูชาสิ่งตามธรรมชาติเนี่ยว่าเป็นสิ่งเหนือมนุษย์นะครับยังไม่มีรูปเคารพยังไม่มีรูปปั้นยังไม่มี สิ่งเคารพบูชาก็ถือว่าสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยเป็นคามิก็คือเหมือนเป็นเทพเจ้านั่นเองนะครับ ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าปรากฏการณ์ฟ้าร้องหรือปรากฏการณ์ธรรมชาติทั้งหลายถือว่าเป็นสิ่งลึกลับนะครับทำให้เกิดโดนบันดาลให้เกิดสิ่งที่เกี่ยวกับ ที่ผูกพันกับชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ ทำให้เกิดการนับถือเทพเจ้าหลายๆองค์เช่นเทพเจ้าที่เกี่ยวกับ ลมเทพเจ้าที่เกี่ยวกับพายุเทพเจ้าที่เกี่ยวกับต้นไม้เทพเจ้าที่เกี่ยวกับพระอาทิตย์เทพเจ้าที่เกี่ยวกับภูเขาเป็นต้น แม่น้ำเป็นต้นนั่นเองนะครับทุกอย่างมีความสำคัญกับการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับก็เลยมี ประเพณีหรือ ความเชื่อหรือว่าเป็นศาสนาที่เกิดขึ้นเรียกว่าศาสนาชินโตเป็นศาสนาแรกของชาวญี่ปุ่นที่นับถืออยู่ตอนนั้นก่อนที่จะมีศาสนาพุทธเข้ามานะครับก็เริ่มตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะครับ อย่างที่เล่าไปในตอนแรกนะครับว่า สมัยนั้นก็เริ่มมี <coughs> การกล่าวถึงปฐมกษัตริย์จิมมูนะครับแห่งราชวงศ์ยามาโตะนะครับซึ่งเริ่มปกครองญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยยุคนี่เลยครับ660 ปีก่อนคริสตศตวรรษแล้วก็สืบราชวงศ์ยามาโตะเรื่อยมานะครับ นะในทางประวัติศาสตร์ก็จึงระบุว่านะครับนะอันนี้ก็คือเป็นจุดที่สำคัญนะครับว่าในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นจึงระบุว่ายุคโจมงเนี่ยถือเป็นอายุอารยธรรมเริ่มแรกของญี่ปุ่นอย่างแท้จริงนะครับ ก็ ยุคต่อมานะครับที่ยังถือว่าเป็นยุคโบราณอยู่ก็คือยุคยาโยอินะครับ ยุคยาโยอิของญี่ปุ่นก็คือยุค400 ปีก่อนคริสตศตวรรษถึงคริสตศักราชที่200ตอนนี้ก็คือ เป็นช่วง <coughs> ก้ำกึ่งว่ามีคริสตศาสนาเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือมีการกำเนิดของคริสตศาสนาขึ้นในทางยุโรปแล้วนะครับนะ ตอนนี้เนี่ยคือเป็นยุคที่เป็นตรงกับยุคยาโยอิของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ตอนนี้มีการกำเนิดของศาสนาคริสต์เข้ามาแล้วนะครับ นะช่วงนี้ ตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคยาโยอินะครับ แล้วตอนนี้ในญี่ปุ่นเกิดอะไรขึ้นครับก็คือนับตั้งแต่ยุคโจมงนะครับจนถึงยุคยาโยอิเนี้ยตอนนี้ญี่ปุ่นมีกษัตริย์สืบต่อกันมาถึง14พระองค์นะครับแล้วก็มีราชินีอีก1องค์นะครับ นะอย่างที่กล่าวไปก็คือเริ่มตั้งแต่ปฐมกษัตริย์จิมมูนะครับแห่งราชวงศ์ยามาโตะนะครับ ได้มีการ สืบต่อราชวงศ์จนถึงกษัตริย์ชูไอนะ จนถึงปีคศ200เลยนะครับ ซึ่งปีคศ200เนี่ยก็ตรงกับพศประมาณ700นะครับในอินเดียตอนนั้นนะครับซึ่งในถ้าผม integrate ความรู้ก็คือว่าช่วงพศ200ตอนนั้นเนี่ยในอินเดียก็คือเริ่มเกิดมหายานขึ้นณตอนนั้นนะครับนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยคศ200ตอนนั้นเนี่ยพุทธศาสนาเริ่มแพร่ไปทางจีนแล้วนะครับแต่ยังมาไม่ถึงญี่ปุ่นนะครับนะตอนนั้นนะครับถ้าเกิดเรา integrate ความรู้กันก็คือตอนนั้นเนี่ยในยุคของ ยาโยอินั้นตอนนั้นเนี่ย <coughs> ตอนนั้นน่ะ ญี่ปุ่นก็ยังปกครองด้วยตัวเองยังมีตอนนั้นยังมีเป็นศาสนาชินโตอยู่นะครับ ตอนนั้นในญี่ปุ่นเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนั้นนะ ก็มีกษัตริย์เป็นกษัตริย์ชูไอนะครับแล้วก็มีราชินีจินกูนะครับ หลังจากนั้น ตอนนั้นนะก็คือเป็นยุคยามาโตะอยู่นะครับตอนนั้นก็มีสงครามเกิดขึ้นกับเกาหลีด้วยนะครับนะ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็ยังมีการปกครองด้วย <coughs> ราชวงศ์ยามาโตะอยู่นะครับตอนนั้นพุทธศาสนายังไม่เข้ามานะครับสรุปก็คือตอนนั้นก็คือยังเป็นศาสนาชินโตอยู่นะครับ ในส่วนพุทธศาสนาเองตอนนั้นก็ยังเป็นมหายาน เป็นหลักนะครับส่วนเถรวาทนี่ก็ลงไปทางศรีลังกานะครับ มหายานก็ยังอยู่ในอินเดียแล้วก็เริ่มมาที่จีนนะครับ ก็ ในช่วงนั้นก็ในส่วนของพุทธศาสนาในญี่ปุ่นในช่วงของยุคแรกเริ่มนะครับหรือยุคโบราณนะครับของญี่ปุ่นก็ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับในตอนต่อไปผมก็จะมาต่อพุทธศาสนาในยุคกลางของประเทศญี่ปุ่นครับสำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ